สำหรับคนที่ใช้ Goodnotes หก น่าจะรำคาญกับ AI ช่วยลบ เวลาที่เราใช้ปากกาเขียนแล้ว AI เข้าใจว่าเราต้องการที่จะลบสิ่งที่เขียนไป ลักษณะอย่างเช่นในตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วผมก็เริ่มรู้สึกรำคาญนะครับ แต่ถ้าถามว่าไม่เอาฟังก์ชันนี้ได้ไหม ได้ครับ วิธีการทำแบบนี้ครับ ให้กดเข้าไปที่รูปปากกานะครับ แล้วก็เลือกท่าทางของปากกา ทีนี้เราสามารถปิดโหมดการช่วยลบได้นะครับ โดยการกดปิดขีดค่าเพื่อลบ เท่านี้เราก็จะเขียนได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่มี AI มากวนใจเลยนะครับ ก็หวังว่าผู้ชมคงจะเลือกวิธีใช้ที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ